สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้หมอควีนฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอควีนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หมอควีนมาทำคลิปนะคะ เปิดไพ่ยิปซีอ่านดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ นับจากกลางเดือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเคค่ะ บุญบารมีและข่าวดีของคุณที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนะคะ ของชาวราศีมังกร เป็นเช่นไรนะคะ บุญบารมีและข่าวดีของชาวราศีมังกรที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด จะพบเจอสิ่งใด ไพ่ The Strength ไพ่ใบแรก The Strength เป็นไพ่ของนะคะอำนาจวาสนานะคะ การเจรจา Infinity คือนะคะจะมีการเจรจาหรือคุณจะได้มีบทบาทในการต่อรองหรือว่านะคะไกล่เกลี่ยให้คนที่มีการติดขัดหรือว่าการเจรจาที่ไม่ลงตัวก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขออภัยค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดี เขาจะเชื่อฟังและยอมรับในที่สุดนะคะ ก็คือสิ่งที่คุยกันแล้วนะคะมีความขัดแย้งหรือไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ ก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ลงตัวนะคะ วาจาของคุณจะเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ไพ่ The Moon ความหมายคือคนที่อิจฉาริษยาคุณนะคะ ถามว่ามีไหมมีนะ คนนินทาลับหลัง สร้างเรื่องสร้างราวใส่สีที่ไข่คุณนะคะ เขาแอบมองคุณแอบจ้องที่จะให้ร้ายป้ายสีคุณแต่ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ ด้วยพลังบุญบารมีที่คุณทำนี่แหละทำให้คุณเนี่ยนะคะชนะภัยทั้งปวง ชนะมารชนะเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่คอยขัดขวางหนทางชีวิตของคุณ ถึงเขาจะพยายามที่จะใส่ร้ายคุณ หรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีกับคุณก็จะแพ้ภัยไปนะคะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงธันวาก่อนสิ้นปีอะไรต่างๆ ที่เลวร้ายเนี่ยที่ไม่ดีที่ติดขัดมันก็จะดีขึ้นขยับขึ้น เพราะว่าคุณจะหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนานะคะ คุณจะตั้งใจนะคะแผ่เมตตาจิตกรวดน้ำแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมและนายเวรรวมถึงคนที่อิจฉาริษยาคุณนะคะ คนที่มีเรียกว่ากรรม เคยสร้างกรรมร่วมกันกับคุณตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ชาวมังกรราศีมังกรเนี่ยก็คือจะต้องแบบลุยแล้วก็นะคะฝ่าฟันหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้จน คุณเนี่ยนะคะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะถือว่าบุญกุศลหนุนนำบุญบารมีที่คุณสร้างนี่แหละทานทั้งปวงที่คุณให้ทำให้คุณหลุดพ้นนะคะถึงคุณจะแบบเจออะไรที่ค่อนข้างจะหนักมาแต่ถือว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยเทวดาก็จะอำนวยพรชัยนะคะเจ้านงเจ้านายก็จะรักจะเมตตาคุณผู้ใหญ่จะเรียกตัวเข้าไปพบแล้วก็ไปคุยไปไกล่เกลี่ยนะคะอะไรที่มันติดขัดอะไรที่คุณคิดว่า ไม่ได้ไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี แต่สิ่งใหญ่ๆงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณอาจจะต้องรอหน่อยนะคะเพราะปีนี้อาจจะยังไม่ใช่ปีของคุณสักเท่าไหร่แต่ปีหน้าเนี่ยมีแนวโน้มของความสำเร็จนะคะรอคอยคุณอยู่เนาะพลังบุญบารมีอะไรที่มันหนักก็จะเบานะคะและจะทำให้คุณเห็นว่านะคะใครที่คิดไม่ดีคิดดีกับคุณใครที่นะคะอยากจะช่วยเหลือคุณจริงๆหรือว่าอยากจะหาผลประโยชน์จากคุณคุณจะเห็นหมดนะคะ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณตาสว่างนะคะทำให้คุณได้เห็น การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายก่อนสิ้นปีปีนี้ทั้งปีคุณได้เห็น นะคะเรื่องราวต่างๆแล้วก็คุณจะมีลาภลอยปิดท้ายในช่วงพฤศจิกาธันวานะคะบางท่านมีลาภลอยฟลุกๆนะคะได้เงินก้อนมาจำนวนหนึ่งบางท่านก็จะได้ลาภลอยจากทางไกลบางท่านก็จะได้ลาภลอย จากนะคะเขาเรียกว่าลาภลอยที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงหรือลาภทางปากนะคะ หรือว่าจะมีคนนำสิ่งของเงินทองมาให้คุณ คุณอ้าปากนะคะคุณพูดคุณเจรจาขอความช่วยเหลือก็มีแนวโน้มที่จะมีคนมาช่วยเหลือคุณ ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นค่ะนะคะ ครอบครัวจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะคุณจะได้รับข่าวดีจากครอบครัวจากคนที่คุณรักนะหรือว่าคุณจะมีเงินเนี่ยไปดูแล support take care เขานะคะคุณเป็นคนที่ห่วงใยครอบครัวมากแล้วก็คุณคิดถึง คนที่รอคุณอยู่คนในครอบครัวคนรักลูกหลานสามีภรรยาของคุณนะคะญาติพี่น้องของคุณคุณจำเป็นต้องเดินทางไกลหรือว่านะคะคุณมีความเสียอกเสียใจจำเป็นต้องยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยการจากลานะคะการ say goodbye กันลาหรือว่าจำเป็นต้องออกจากตรงนี้ด้วยความอึดอัดตันใจนะคะ อัดอั้นตันใจความเสียอกเสียใจคุณมีน้ำตาค่ะนะคะคุณเสียใจเป็นอย่างมากเลย และคุณกำลังสับสนว่าจะทำยังไงจะตัดสินใจยังไงคุณต้องการเงินด่วนเงินฉุกเฉินค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาทันเวลานะแต่คุณเนี่ยเสียอะไรไปเยอะมากเลยค่ะในช่วงปีนี้นะคะคุณเสีย อะไรไปเยอะอย่างเช่นนะคะ เสียความรู้สึกมากๆ อัดอั้นตันใจมากๆ เหนื่อยมากๆ ท้อมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตลำพัง ความสันโดษ ความเงียบสงบนะคะ เพื่อนแทบจะไม่มีแล้วตอนนี้นะคะ ชอบการอยู่คนเดียว ชอบความสันโดษ ชอบชีวิตที่อิสระนะคะ เคยมีเพื่อนฝูงมากมายนะคะ แต่ว่าตอนนี้แทบจะไม่เหลือใคร ไม่ใช่เขาไม่คบคุณ แต่คุณเลือกที่จะไม่คบค่ะ เพราะมันวุ่นวายเหลือเกิน เจ็บเนื้อเจ็บตัวมาก็เยอะค่ะนะคะ โดนหลอก ถูกกระทำ เสียเงินเสียทองก็เยอะ เสียใจนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเฟล แล้วก็คุณไม่อยากจะกลับไปอยู่จุดนั้นจุดเดิมๆอีกแล้วนะคะ บุญบารมีคุณในช่วงของ ปีนี้นะคะ คุณหมั่นทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณพยายามที่จะชดใช้นะคะ วิบากกรรมหรือนะคะ คุณสร้างทานบารมีอยู่เป็นนิจเลย คุณอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าสิ่งใดๆในปีนี้นะคะ คุณหมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนาสร้างบุญกุศล คุณสวดมนต์นะคะ คุณขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะคะ และตัวคุณก็เป็นสายมูเช่นกัน คุณเจอเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจอย่างเช่นนะคะ ความเดือดร้อนการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่าปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ แต่คุณจะผ่านไปค่ะ ผ่านอุปสรรคตรงนี้ได้นะ ด้วยพลังบุญ บุญบารมีที่คุณทำ ทำให้คุณผ่านพ้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนาะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าคุณจะได้เงินทองเข้ามา ในช่วงที่คุณอาจจะเสียอะไรบางอย่าง แต่คุณจะได้อะไรบางอย่างเข้ามาทดแทนและชดเชยให้กับคุณ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรนะคะ เป็นไปตามวาระกรรม คุณทำสิ่งใด คุณก็ได้สิ่งนั้นกลับคืนมานะคะ ก็เรียกว่าทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดีค่ะ ตามบุญกุศลเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ คนโสดคนไม่จะมีคนมารักมาชอบ จะมีคนมาจีบแจกขนมจีบ หรือดูมีเสน่ห์มากขึ้น คุณอาจจะดูเป็นคนที่เร่าร้อนเซ็กซี่นะคะ มีเสน่ห์ลึกๆ ไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบหรือนะคะ ในช่วงนี้มักมีคนแอบมองแอบส่องคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระดังนั้นนะคะ ชีวิตของคุณอาจจะมีเรื่องราวให้น่าตื่นเต้นท้าทายก่อนสิ้นปีนี้แบบจะได้เดินทางไปเที่ยวไกลๆนะคะ จะได้เงินโบนัสพิเศษนะ หรือว่านะคะจะได้เงินมาทำธุรกิจ หรือว่าสิ่งที่คุณ plan จะทำธุรกิจหรือกู้เงินธนาคารอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแนวโน้มที่จะได้ค่ะนะคะ แล้วก็ คนไกลจะติดต่อมาหาคุณ หรือจะได้เดินทางไปพบเจอคนไกลค่ะ ในประเทศต่างประเทศเนาะ ถือว่านะคะดวงชะตาคุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แต่สุขภาพนะคะ ต้องระวังสุขภาพเป็นอย่างมากโรคเครียดความกังวลนะคะ เจ็บเข่าเจ็บกระดูกปวดหลังการผ่าตัดก็ยังมีอยู่นะคะ ใน ชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องระวังในด้านสุขภาพก่อนสิ้นปี นะคะ ช่วงนี้ควรจะมีความสุขในพฤศจิกาธันวาอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่คุณก็จะ ระมัดระวังในการใช้เงินค่อนข้างมาก ถึงมีเงินเข้ามา แต่คุณก็ประหยัดอดออมนะคะ คุณจะไม่ค่อยกล้าใช้เงิน เหมือนแต่ก่อนสักเท่าไหร่นะคะ คุณพึงระวังแล้วก็คุณจะค่อนข้างจะรู้คุณค่าของเงินมากขึ้นนะ คุณวางแผนที่จะทำธุรกิจ ปีนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เริ่ม แต่ปีหน้าเป็นปีของคุณค่ะนะคะ คุณกำลังสะสางงานเก่าเรื่องราวเก่าๆอยู่กับคนเก่าก็ได้อะไรที่เก่าๆคุณอยากจะเคลียร์อยากจะสะสาง อยากจะปิดจ็อบไปเลยในปีนี้ว่าอยากให้มันคาราคาซัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความในใจอะไรต่างๆ ถ้าคุณอยากระบายอยากจะพูดอยากจะเคลียร์ให้จบคุณเคลียร์ได้เลยนะชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะชนะนะคะ ในด้านเรื่องกฎหมายที่มีความเที่ยงตรงยุติธรรมคุณก็จะมีคน มาให้การช่วยเหลือนะคะ ถ้าเป็นคดีความหากคุณนะคะ เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำคุณจะชนะนะเนี่ยค่ะ โดยความถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักคุ้มครองคุณ แต่ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดเนาะ ตามผลบุญและกรรมที่กระทำนั่นเอง จะมีการเฉลิมฉลอง เรื่องราวข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ข่าวน่ายินดี ไม่รู้ว่าเฉลิมฉลองอะไร เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเลย ถือว่าวงล้อแห่งโชคชะตาของคุณ ดวงชะตากำลังผันเปลี่ยนนะ ชาวราศีมังกร เป็นราศีที่ค่อนข้างโดดเด่น เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นปีแล้ว อาจมีข่าวดีเรื่องราวที่น่ายินดีแบบคุณ ทึ่งสำหรับคุณแบบ โอ้เป็นไปได้ไงอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณแบบคาดไม่ถึงว่าจะได้อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือจับฉลากก็จะได้แบบรางวัลได้ของขวัญได้แบบชื่อคุณไปอยู่ในระดับ ที่ ได้รางวัลหรือการชนะหรืออะไรบางอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเลย หรือการถูกรางวัลใหญ่ๆได้เช่นกัน อันนี้เสริมเข้าไปนะคะ คุณฝันคุณคิดอะไรมากมายอยู่ในหัวอาจจะเป็นปีหน้าที่คุณได้ลงมือทำเนาะ แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้ชาวราศีมังกรเฮงๆปังๆนะคะ ปิดจ็อบ ช่วงนะคะก่อนสิ้นปี65นี้ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งดีๆข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ